สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเย็นๆบรรยากาศดีๆแบบนี้กันเลยนะครับ โอ้โหมาตามข่าวสารของเป๊ป กูเดล่ากันหน่อยแฟนแฟนบอลแมนซิตี้อาจจะได้เฮนะครับออสตินบอกว่าเป๊ปมีโอกาสสูงที่จะต่อสัญญาใหม่กับแมนซิตี้ออกไป เดวิดออสตินครับนักข่าวคนดังของเดลันติครับรายงานบอกว่าเป๊ป กูเดล่ามีแนวโน้มที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ออกไปตอนนี้ กุนซือวัยห้าสิบสามปีอย่างเป๊ปนะครับเข้ามาคุมแมนซิตี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับโดยกวาดแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึงหกสมัยจากทั้งหมดแปดฤดูกาลเต็มรวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบสาม รวมแล้วทุกรายการอยู่ที่ สิบแปด แชมป์ อนาคตของเป๊ปยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับเนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงละหลังจบฤดูกาลนี้และยังไม่ได้ตกลงเซ็นสัญญาใหม่เลย ยังไงก็ตามออสตินได้เปิดเผยผ่าน เอ็น บี ซี Sport นะครับว่าเป๊ป กูเดล่ามีโอกาสต่อสัญญากับแมนซิตี้เพิ่มออกไปอีกหนึ่งปีก่อนที่จะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก เป๊ปเองครับถูกมองว่าเป็นตัวเลือกในฝันของสมาคมฟุตบอลอังกฤษที่จะเข้ามาคุมทีมชาติอังกฤษลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก แต่ว่าเป๊ปเองไม่ตกปากรับคำในตอนนั้นครับส่งผลให้มีการแต่งตั้งโทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมแทน โดยปกติแล้วเป๊ปครับมักจะตัดสินใจเรื่องอนาคตเมื่อสัญญาใกล้จะหมดลงเสมอ โดยฉบับก่อนหน้านี้ก็ลงนามไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตอนนั้นสัญญาเหลือเพียงอีกหกเดือนเท่านั้น หลังจากที่ซิกกี้เบกิริสไตน์ผู้อำนวยการกีฬาคู่ใจเนี่ยจะอำลาตำแหน่งเมื่อจบฤดูกาลนี้ทำให้ข่าวคราวก้าวลงจากตำแหน่งกุนซือของเป๊ปนั้นโหมหนักขึ้นไปอีก เชื่อว่ารูเบน อโมริมของ Sporting Lisbon แล้วก็ชาบี้อลอนโซของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นสองตัวเลือกที่มองว่ามีโอกาสเข้ามาคุมแมนซิตี้ต่อจากเป๊ป กูเดล่ามากที่สุดนะครับถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ว เป๊ป กูเดล่าอำลาทีมไปจริงๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวสารนะครับที่เอามาอัปเดตให้ฟังสำหรับสถานการณ์ของเป๊ป กูเดล่าครับ มีโอกาสต่อสัญญากับแมนซิตี้มากกว่าจะหนีจากไปนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูอีกทีแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างที่ออสตินได้กล่าวไว้หรือเปล่านะครับผม ไปตามกันต่อที่สถานการณ์ของกราเบรียลเจซุสพี่บ่าวกันหน่อยครับโอ้โหยิงไม่ได้มายี่สิบสามนัดติดทางด้านของอลันเชียเรอร์เห็นใจเจซุสนะครับฟอร์มสักมากๆตอนนี้ ทางด้านของอลันเชียเรอร์เชื่อว่ากราเบรียลเจซุสครับจะต้องผิดหวังหลังจากทำประตูไม่ได้ต่อไปได้ถูกเปลี่ยนออกนะครับในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนซักตาร์โดเนต หนึ่งศูนย์ ในศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา อาร์เซนอลได้ประตูชัยจากการทำเข้าประตูตัวเองของโดมิโตริกนิกนะครับผมทำให้ทีมของอาร์เตต้ายืดสถิติไม่แพ้ใครในแชมเปี้ยนลีกเก็บเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนจากสามนัดรั้งอันดับสี่ของตาราง ที่จริงอาร์เซนอลมีโอกาสยิงประตูที่สองแต่เลโอนโดทรอสซายิงจุดโทษพลาดนะครับขณะเดียวกันเจซุสเนี่ยลงเป็นตัวจริงแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่หกสิบแปดหลังจากพลาดโอกาสทองถึงสองครั้ง หลังยิงไม่ได้อีกครั้งเนี่ยทำให้ตอนนี้เจซุสครับปืนฝืดมายี่สิบสามเกมติดต่อกันแล้วและลันเชอเรอร์เชื่อว่าเจซุสเนี่ยจะต้องเสียใจกับโอกาสที่ได้รับด้วยนะครับ เชียเรอร์ได้กล่าวกับ Amazon Prime นะครับเขาบอกว่า เขามีโอกาสมากมายเขามีโอกาสทองถึงสองครั้งเขาหงุดหงิดในค่ำคืนนี้เพราะเขามีโอกาสและทีมก็สร้างโอกาสมากมายสองครั้งในนั้นตกไปอยู่ในมือของเขาแหละแต่เขาก็คว้ามันไม่ได้ เชียเรอร์พูดถึงฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลโดยรวมด้วยว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรเลยแต่พวกเขาก็ได้ชัยชนะมาแล้วก็เก็บคลีนชีทได้อีกครั้ง เมื่อมองภาพรวมชนะสองเสมอหนึ่งถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับศึกแชมเปี้ยนลีกของพวกเขาพวกเขาเก็บสามแต้มได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ฟอร์มการเล่นอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ซักต้าควรภูมิใจเพราะพวกเขาทำให้อาร์เซนอลต้องกังวลไม่น้อย อันนี้คือสิ่งที่อลันเชียเรอร์ฮอตช็อตนะครับได้ออกมาพูดถึงกราเบรียลเจซุสนะครับ บอกว่าเองเนี่ยต้องเสียใจอีกต่อไปหลังจากที่เองยังทำประตูไม่ได้ ปืนฝืดมายี่สิบสามนัดแล้วครับสำหรับกาเบรียลเจซุสครับฟอร์มหายไปหมดนะครับหลังจากที่นักเตะเอง ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอะไรต่างๆครับโอ้โหหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับฟอร์มช่วงนี้ ต้องบอกว่าระทวยจัดก็ต้องเอาใจช่วยครับให้กลับมารื้อฟอร์มเก่งให้ได้แหละสำหรับเจซุสนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นแหละจะเป็นยังไงก็ต้องมารอดูนะครับ ไปต่อกันที่ราฟินญานะครับหวังฉลองลงเล่นครบหนึ่งร้อยเกมกับบาร์เซโลนา ล่าสุดทางด้านของราฟินญาตั้งเป้านำบาร์ซ่าคว้าชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกในคืนนี้นะครับฉลองการลงเล่นครบหนึ่งร้อยเกมของเขากับบาร์เซโลนา ราฟินญาแนวรุกชาวบราซิเลียนครับเตรียมลงเล่นเกมที่หนึ่งร้อยฐานะแข้งบาร์ซ่าในเกมรับมือบาเยิร์นมิวนิกบนเวทีแชมเปี้ยนลีกโดยคาดหวังจะจะพาบาร์ซ่านะครับคว้าชัยชนะเหนือทีมเสือใต้ตามการรายงานของเดียริโอสปอร์ตเมื่อคืนนะครับ ฉะนั้นของราฟินญาก็เปิดใจครับเขาบอกว่า มันจะเป็นเกมที่พิเศษมากเราทำงานหนักมากผมจะฉลองหลังจบเกมหวังว่าจะชนะสามคะแนนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรานะ ราฟินญาเองกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดในยุคบาร์ซ่าตอนนี้ครับแล้วฤดูกาลนี้ก็ผลงานดีทำหกประตูกับเจ็ดแอสซิสต์ซึ่งเจ้าตัวกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาจากด้านจิตใจแล้วก็แท็กติกเขาบอกว่า ผมพูดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและแท็กติกความสำคัญของโค้ชและเพื่อนร่วมทีมมีความสำคัญต่อผมมากพวกเขาพยายามช่วยเหลือผมผมเต็มใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมจากทุกคนเสมอ ผมเริ่มต้นฤดูกาลด้วยความคิดที่มันแตกต่างออกไปผมรู้ว่าผมต้องปรับตัวให้เข้ากับตำแหน่งอื่นเพื่อให้โดดเด่นในสโมสรแห่งนี้ ราฟินญาเองยังเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นที่มีต่อบาร์เซโลนาเขาบอกว่า ผมต้องการทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรด้วยสัญญาหลายปีที่ผมมีผมเริ่มรู้ว่าผมต้องปรับตัวเพื่อลงเล่นหากก่อนหน้านี้ผมทำงานระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมทำงานที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจากนั้นของราฟินญายังกล่าวถึงการก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่กัปตันทีมของบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้บอกว่า มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมผมคิดว่าการเป็นกัปตันทีมไม่ใช่แค่การสวมปลอกแขนเท่านั้นคุณต้องเป็นกัปตันทีมในห้องแต่งตัวและช่วยทีมในทุกเรื่องทั้งนักเตะที่มีประสบการณ์และผู้เล่นดาวรุ่ง คุณต้องดูว่านักเตะเหล่านี้เป็นคนดีหรือเปล่าและพวกเขาต้องการอะไรไหมผมมักจะช่วยทุกคนเท่าที่ผมสามารถช่วยได้ผมพร้อมเสมอที่จะให้การช่วยเหลือ ผมตื่นเต้นมากและมีความสุขมากที่ได้เป็นหนึ่งในกัปตันทีมมีนักเตะหลายคนที่สร้างประวัติศาสตร์และสวมปลอกแขนนี้และถือว่าเป็นเกียรติมากๆอันนี้คือสิ่งที่ราฟินญานะครับได้เปิดใจ หลังจากที่จะลงเล่นกับบาร์เซโลนาครบหนึ่งร้อยนัดแล้วก็อยากจะฉลองในนัดชนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับจะงัดกัน ก็ต้องมารอดูเลยครับว่าจะงัดกันมันขนาดไหนสำหรับคู่นี้ครับบาร์ซ่าบาเยิร์น โอ้โห น่าสนใจเหมือนกันก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับ เอาใจช่วยทั้งบาร์ซ่าแล้วก็บาเยิร์นครับขอให้ซัดกันแบบมันๆขอให้ซัดกันแบบนัวๆไปเลยนะครับก็ต้องมารอดู อ่ะฝากไว้ด้วยครับสำหรับทาง U-Score สามหกห้า นะครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปได้เลยที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปไลน์ นะเป็นกิจกรรมของเขานะครับวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ เรื่องกีฬาต้องใจทาง U-Score สามหกห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของชาบี้นันเดสกันหน่อยครับมีรายงานลือเลยบอกว่าชาบี้โผล่เป็นตัวเลือกหากแมนยูปลดเอริกเทนฮากพ้นกุนซือ รายงานข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่าชาบี้นันเดสกลายมาเป็นตัวเลือกที่แมนยูอาจจะหันไปดึงตัวมาคุมทีม หากสุดท้ายแมนยูตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากพ้นจากตำแหน่ง Daily Mail รายงานบอกว่าคนกลางติดต่อหาชาบี้ไปสองรอบแล้วตลาดช่วงไม่กี่เดือนที่ตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ตัวแทนสี่คนของแมนยูที่นำโดยโอมาเบรราดาก็ออกเดินทางไปที่บาร์ซ่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วโดยแหล่งข่าวของสโมสรก็บอกว่าเป็นเพราะมีการพูดคุยกับเซอร์จิมแรดคลิฟที่สเปน สาเหตุที่แรดคลิฟไปอยู่ในสเปนก็เพื่อให้กำลังใจทีมเรือใบของอินเดียอสที่กำลังแข่งกับนิวซีแลนด์เพื่อแชมป์อเมริกาครับยังไงก็ตามครับนั่นยังเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับข่าวว่าชาบี้กลายมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกตัวเต็งที่มีลุ้นหากเทนฮากต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งกุนซือแมนยู โรดฟันนิเตลอยผู้ช่วยของเทนฮากเองถูกมองไว้เป็นคนที่จะมาแทนที่ในระยะสั้นมากกว่า นอกจากนี้ชาบี้ยังแสดงตัวชัดเจนว่าไม่อยากคุมทีมในสเปนอีก ท่านนี้ครับแหล่งข่าวสโมสรยืนยันว่าเทนฮากยังคงเป็นกุนซือของทีมและพวกเขาไม่มีแผนปลดเปลี่ยนตัวกุนซือซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างเตรียมพาทีมเจอกับเฟเนบาเช่ในศึกยูโรปาลีก เอ่อจากนั้นของเทนฮากนะครับพบกับการออกสตาร์ทที่มันยากลำบากมากๆในซีซั่นนี้หลังเขารอดจากการโดนปลดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาท่ามกลางข่าวที่นิออสพูดคุยกับโค้ชหลายๆคน โทมัสทูเคิลหนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็ตอบรับเป็นกุนซือใหม่ของทีมชาติอังกฤษไปแล้วในรายของเกเรต เซาเกตก็จะขอพักงานยาวๆจากการทำที่ข้างสนามขอพักไปสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยสำหรับเซาเกต นอกเหนือจากชาบี้แล้วก็ยังมีโค้ชแบบโรเบนอโมริมแล้วก็เอดินเตอร์ซิสที่อาจจะมีลุ้นนะครับแต่ในรายของอโมริมนั้นก็เป็นข่าวกับแมนซิตี้ด้วยเหมือนกันนะโอ้โหก็ต้องมารอดูนะครับ สำหรับสถานการณ์ ถ้าหากว่าเอริกเทนฮากโดนปลด พ้นตำแหน่งกุนซือแมนยูเนี่ยใครล่ะที่จะเหมาะมาแทนที่ อ่ะก็ต้องมารอดูอีกทีแล้วกันนะครับก็จะช่วยนะก็ต้องมารอดูสถานการณ์ของเทนฮากกับแมนยูด้วยว่าสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยแบบไหนก็เป็นข่าวลือที่ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับว่าจะเอาจริงหรือเปล่าสำหรับชาบี้เอร์นันเดสแล้วก็ กุนซืออีกหลายๆคนที่มองเล็งเป้าหมายไว้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังข่าวสารในช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมหาข้าวหาปลากินกันด้วยเลิกงานเลิกเรียนแล้วเนี่ยก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับมีเยอะมากๆนะครับรักทุกคนแล้วก็คิดถึงเหมือนเดิมเสมอครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย